สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมินจะมาเล่าถึงตำนานของการลงนะหน้าทอง และความหมายของการลงนะหน้าทองในแต่ละตำแหน่งว่าหมายถึงอะไรบ้างค่ะ การลงนะหน้าทองเป็นวิธีการเสริมดวงชะตาในด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม การเพิ่มโชคลาภทำให้ชีวิตของผู้ได้ถูกลงนะหน้าทอง เจริญรุ่งเรือง การลงนะหน้าทองเป็นศาสตร์ที่มีอำนาจสูงส่งทางด้านการเสริมดวงชะตาบารมี เสริมสิริมงคล รวมไปถึงเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ และโชคลาภ วิชานะหน้าทองเป็นวิชาไสยศาสตร์ตามลัทธิพราหมณ์ สืบเนื่องมาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ กล่าวคือภายในเรื่องรามเกียรติ์นั้นมีพระลักษณ์ซึ่งมีรูปกายเป็นสีทอง เป็นน้องของพระราม พระลักษณ์มีลักษณะสง่างาม เป็นที่รักทั้งของมนุษย์และเทวดา ด้วยคุณของพระลักษณ์ดังกล่าวมานี้ ในการต่อมาจึงได้ถือเป็นคติในการสร้างวิชาสายเมตตามหานิยม และมหาเสน่ห์ นะหน้าทองคือวิชาไสยศาสตร์ที่มีอำนาจทางเมตตามหานิยม จัดเป็นวิชาชั้นสูงที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธคุณ ไม่ใช่วิชาสายต่ำหรือว่ามนต์ดำนะคะ ที่เรียกกันว่านะหน้าทอง ก็เนื่องมาจากมีการใช้ทองคำเปลวบริสุทธิ์ มาลงที่ใบหน้าของผู้ที่ประสงค์ที่จะให้มีสง่าราศี ประกอบกับอักขระที่ลงนั้นมีสูตรการเรียกเฉพาะตน เรียกว่าตัวนะหน้าทอง และยันที่ลงก็จะมีสูตรถือเป็นเคล็ดของครูบาอาจารย์แต่ละท่านจะไม่เหมือนกันค่ะ ใครสำเร็จยันไหน ตัวนะอักขระตัวใดก็ลงตามที่ตนเชี่ยวชาญ นะหน้าทองนั้นเป็นวิชาโบราณที่มีการใช้ธาตุทองเป็นตัวลง การใช้ธาตุทองนั้นเนื่องจากธาตุทองเป็นธาตุที่มีความเป็นสิริหรือแสงสว่างภายในตัว โดยตามธรรมชาติธาตุทองจะซึมซับเอาสิริหรือแสงสว่างจากพระอาทิตย์และพระจันทร์เอาไว้ในตัว นอกจากนี้แล้วธาตุทองยังถือเป็นสิ่งอันเป็นมงคลด้วย เพราะเป็นธาตุที่เป็นตัวแทนของความดี ความงาม ความสว่าง และทองคำยังเป็นธาตุที่ไม่มีวันเสื่อมคุณค่า ไม่ว่าจะโดนน้ำโดนไฟ โดนลม ก็ไม่ทำให้เสื่อมคุณภาพ หรือด้อยคุณค่าในตัวเองลง เมื่อทองคำนี้มีคุณค่าเช่นนี้แล้ว โบราณอาจารย์จึงคิดค้นวิชานะหน้าทองขึ้น เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ลง จุดที่ลงนะหน้าทองโดยมากเรามักจะเห็นการลงนะหน้าทองกันที่บริเวณหน้าผาก แต่ทั้งนี้การลงนะหน้าทองนั้น หากจะลงเต็มสูตรจริงๆแล้วจะมีตำแหน่งต่างๆดังนี้ค่ะ จุดที่1ก็คือหน้าผากนะคะ เป็นจุดใหญ่ที่สุดของใบหน้า และถือเป็นจุดที่สามารถเห็นเด่นชัด จุดนี้ถือว่าเป็นที่รวมของสิริบนใบหน้า และเป็นจุดสำคัญที่สุดในการลงนะหน้าทอง 2 คือเปลือกตาหรือใต้ตา จุดนี้เพื่อให้ยามที่ใครสบตาเรา หรือว่าเวลาที่เรากระพริบตา ผู้ที่มองเราอยู่จะรู้สึกนึกรักและก็นิยมชมชอบในตัวเราค่ะ 3. ลงที่แก้ม เพื่อให้เป็นที่รัก การลงที่แก้มจะเรียกว่าวิชาพรหมสีหน้า เป็นเมตตาอย่างประเสริฐ 4. กราม เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือในยามพูดจา 5. ติ่งหูทั้งสองด้าน เป็นที่สถิตของเทวดารักษาอายุ 6. ที่ท้ายทอย เพื่อเป็นที่รักยามที่มีคนมองเราจากด้านหลัง 7. ลิ้น เรียกว่าสาริกาลิ้นทอง เป็นวิชาลงทองที่มีสูตรเฉพาะแยกออกมาอีกสาขาหนึ่งค่ะ 8. ลงที่กระหม่อม เป็นจุดเข้าออกของวิญญาณและปราณพลังชีวิต เป็นจุดศูนย์รวมของพลังชีวิตมนุษย์ และเป็นที่สถิตของเทวดา 9. คาง เป็นส่วนที่ต่ำที่สุดของใบหน้า ลงจุดนี้เพื่อเป็นที่เคารพยำเกรง โดยมากการลงนะหน้าทอง น้อยคนที่จะได้ลงครบสูตรตามนี้ ส่วนมากมักจะลงที่หน้าผาก แก้มหรือคางค่ะ ผู้ใดได้ลงนะหน้าทอง ถือว่าเป็นวาสนาแห่งผู้นั้น ที่ไม่เคยมีใครรัก ก็จะกลับมามีคนเมตตารักใคร่ ที่ทำมาหากินไม่ดี ก็จะกลับมาค้าขายดีมีกำไร จะบังเกิดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต พลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดีอย่างไม่น่าเชื่อ เป็นศาสตร์และศิลป์ที่น่าสนใจค่ะ แอดมินจึงนำมาบอกเล่าสู่กันฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ